ก็การตัดสายนาฬิกาเนี่ยง่ายๆเลยคือเราจะมีอุปกรณ์ก็คือเป็นคีมหนีบนะนี่เอาไว้ถอดสลักหมุดมัน แล้วก็มี เป็น ไขควงเล็กนี่ เล็กๆเลยปลายเล็กๆสิ่งที่เราจะมาทำก็คือ เดี๋ยวเราจะมาแกะข้อฝั่งนี้ สังเกตว่าจะมีข้อรูใช่ไหม ตัวนี้ เราต้องเอาไขควงเนี่ยแหย่ตัวนี้ออก ดึงออกไป โอเคออกมาแล้วก็จะมีสลักออกมานะสลักตัวนี้แล้วตัวนี้มันจะมีสลักล็อกให้เรา ปลดสลักล็อกออก โอเค ปลดสลักล็อกออก ทีนี้เราจะเพิ่มสาย เราจะใส่สายเก่าเข้าไปเราจะใส่ตัวนี้เพิ่มไปเพราะว่ามันคับเกินเนาะ เราจะเอาแค่ข้อเดียว เราก็ต้องมาถอดสลัก โอเคถอดสลักออก แล้วก็ตัวนี้มา หนึ่งตัวเราเอามาตัวเดียวใส่เพิ่มสายเข้าไป ให้มันความยาวนะเราก็มันจะมีกิฟต์อยู่ใส่ให้ตรงกลางมันตรงกัน เห็นไหม พอตรงกันแล้วเราก็ ใส่ตัวล็อกตัวนี้ ดูรูมัน ใส่ตัวล็อกเข้าไป กดมานิดนึงสังเกตว่ามันจะมีรูนะ โอเคนี่ประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเราจะใส่ เพิ่มไปก็คือเราต้องหานี่เกตว่ามันยังลงไม่สุดเนาะเราก็ต้อง นี่เลย DIY ใช้ตัว ใช้นี่ แต่เราก็นี่เอาพลาสติกมาลองมันอันนี้ก็คือเป็นเทปใส อาจจะต้องหาจับมุมดีๆหน่อย โอเค ลงละเห็นไหมเท่ากันละ ทีนี้เราก็จะมาใส่ฝั่งนี้ ล็อกอีกตัวหนึ่ง คู่กัน เหมือนกันขยับล็อกปุ๊บ ได้ละใส่ตัวล็อกอีกหนึ่งตัว โอเคเหมือนกัน โอเคลงแล้ว ทีนี้เราใส่ขึ้นข้อเนี่ยเดี๋ยวลองมาใส่ขึ้นข้อดู ใส่ขึ้นข้อมันจะหลวมใช่ไหม จะหลวมมากเลย เราสามารถ adjust มัน adjust ละเอียด ตอนเราใส่ข้อเนี่ย เราจะเป็น adjust หยาบใช่ไหม อันนี้เราจะไป adjust ละเอียดอีกทีนึง ตอนนี้เราสามารถปรับละเอียดตรงนี้ได้อีกหนึ่งตอนนี้อยู่ริมสุด เราสามารถขยับเข้ามา ผมสามารถขยับได้อีกสัก2รูได้ มันจะเป็นสปริงนะครับ โอเค เด้งเลย นี่สปริงตัวนี้เราสามารถ เราขยับมา ผมขยับมาอีกสัก2จุด เราก็เลื่อนหารูเลย โอเค เดี๋ยวมาลองขึ้นข้อใหม่ ก็จะพอดียิ่งขึ้น มี adjust มันจะไม่หลวมมาก โอเคไหม ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆไปลองทำกันได้นะ